เจริญสุข สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อวานนี้ ได้มีพิธีกรรมสำคัญอย่างหนึ่ง ที่วัดใหม่บ้านสวน คือการสวดถอนสีมา หรือภาษาพระเรียกว่า ติจีวรวิปวาสและสมานสังวาสสีมา ขึ้นที่วัดใหม่บ้านสวน ตำบลบ้านสวนอำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี คำว่าสวดถอนเนี่ยเป็น คำที่ชาวบ้านทั่วไป เคยได้ยิน แต่ไปตีความ ไม่ตรงวัตถุประสงค์ของที่พระท่านกระทำ ไปเข้าใจว่าสวดถอนเป็นการถอนสิ่งไม่ดีไม่งาม ถอนอาถรรพ์ ถอนเสนียดจันไรอะไรต่างๆออกจากชีวิต แต่ความจริงก็ ไม่ใช่อย่างนั้น การสวดถอน มีความหมายซึ่งจะได้กล่าวต่อไป สำหรับวัดใหม่บ้านสวน ที่กล่าวมานี้เป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่ โบราณคืออายุเป็นร้อยปี แต่ว่า วัดสร้างมาก่อนที่กฎหมายเกี่ยวกับที่ดินจะเกิดขึ้น แล้วก็สร้างโบสถ์ขึ้นมา ประมาณสามสิบกว่าปีเศษแต่โบสถ์นี้ก็ยังไม่สามารถใช้ทำกิจทางศาสนาได้ เนื่องจากยังไม่ได้ขอรับพระราชทานวิสุงคามสีมา ในเรื่องของกฎหมาย พระสงฆ์เราอยู่ภายใต้กฎหมายคือหนึ่งกฎของพระธรรมวินัย สองกฎหมายของบ้านเมือง และสามกฎของจารีตประเพณี ในพระธรรมวินัยนั้นก็ต้องอิงอาศัย เกี่ยวกับกฎหมายบ้านเมืองด้วย อุโบสถที่สร้างขึ้นนี้นะ จำที่จะต้อง ได้รับอนุญาต จากพระเจ้าแผ่นดิน ก่อน เราจึงสามารถ ใช้ทำสังฆกรรมได้กำหนดเขตได้ การสวดถอนก็คือ การยกเลิก ในสถานที่บริเวณนั้น ซึ่งเราไม่ทราบว่า อาณาบริเวณหรือสถานที่ดังกล่าว เมื่ออดีต นานมาแล้วอาจจะเป็นร้อยปีหรือเป็นพันปี สถานที่ตรงนี้เคยมีการสมมุติเขตหรือกำหนดเขตเป็นที่ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์มาก่อนหรือไม่ ฉะนั้นเพื่อ ความสบายใจ หรือเพื่อความบริสุทธิ์จะมีหรือไม่มีก็ไม่อาจทราบได้ฉะนั้น ในทุกๆโบสถ์ที่สร้างขึ้นในพระพุทธศาสนานี้ท่านจึงต้องมีการ ถอนคือการยกเลิกของเก่าเสียก่อน โดยการนิมนต์พระมาสวด สวดยกเลิกคือติจีวราวิปวาส ว่าเราตกลงพร้อมใจกันว่าสถานที่ตรงนี้ ยกเลิก อาจจะเคยมีการสมมุติสีมาผูกสีมามาแล้วแต่ยกเลิกหมดไม่เอา แล้วก็มาประชุมพร้อมกันในคราวเดียวกันว่า ต่อไป เราจะใช้สถานที่ตรงนี้ เป็นที่ทำสังฆกรรม เรียกว่าสมานสังวาสสีมาคือพร้อมใจว่าจะใช้ตรงนี้ล่ะเป็นที่ ทำสังฆกรรม ประกอบกิจของคณะสงฆ์ต่อไป ฉะนั้นการสวดถอนนี้ชื่อเต็มๆเรียกว่า ติจีวราวิปวาสคือการสวดถอน แล้วก็สมมุติขึ้นใหม่เรียกว่าสมานสังวาสสีมาคือพระสงฆ์มีความสมัครสมานสามัคคีพร้อมใจกันที่จะ ให้ข้อตกลงว่าจะใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ถอน ถอนออกแล้วก็สมมุติให้ขึ้นใหม่ เมื่อได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาแล้วก็จะมาทำการ ตามพิธีกรรมคือผูกพัทธสีมาแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์กับอุโบสถหลังนี้ได้ต่อไป อันนี้เป็นที่มาที่ไปของการสวดถอน ฉะนั้นให้เข้าใจว่าการสวดถอนนี้เป็นสังฆกรรมของพระสงฆ์โดยเฉพาะ ไม่ได้เกี่ยวกับการถอนสิ่งไม่ดีหรือเสนียดจันไรความไม่ดีไม่งามอะไรทั้งสิ้น ความดีหรือความไม่ดีความเป็นเสน่ห์หรือความเป็นเสน่ห์นั้นจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวของเราทุกคน อยู่ที่การกระทำทางกายการกระทำทางวาจาและก็การกระทำทางทางใจคือทางความคิด มันไม่ได้อยู่ที่พิธีกรรมอะไรทั้งสิ้น เมื่อใดเราคิดดีๆพูดดีๆกระทำดีๆทำสิ่งดีงามนั่นคือเป็นเสน่ห์ แต่ถ้าทำตรงกันข้าม ในสิ่งที่ไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีคิดไม่ดีอันนั้นก็เป็นเสนียด ดังนี้ก็ขอ อธิบายให้ท่านเข้าใจไว้แต่เพียงนี้ขอเจริญพร ฉะนั้นขั้นตอนของการสวดถอนเนี่ยก็จะนิมนต์พระสงฆ์มา ถ้าหากเป็นจำนวนมากเพราะการสวดถอนก็จะใช้ลักษณะปูพรมไป ปูพรม ไปทั้งหมดในเนื้อที่ที่เราจะใช้ คือสวด พระก็จะต้องมายืนเรียงกันแล้วก็สวดจบหนึ่งแล้วก็ขยับไป เรื่อยๆอันนี้คือการสวดแบบปูพรม ถอนสิ่งทั้งหลายออก แล้วก็สมมุติสิ่ง อันใหม่ขึ้นมา ก็คือใช้ลักษณะปูปูพรมนั่นแหละพระก็จะยืนให้ได้หัตถบาท ต่อกันไปเรื่อยๆถ้าหากจำนวนพระมาก การสวดมันก็น้อยลง แต่ถ้าหากพระน้อย ก็ต้องสวดหลายรอบอาจจะเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ หรือบางแห่งเป็นร้อยก็มีในเนื้อที่ กว้างๆนะ อันนี้คือการการสวดขั้นตอนหรือวิธีการ ก็ขอโมทนาศรัทธาสาธุชน ที่ได้มาร่วมกันสนับสนุนพระสงฆ์หมู่ใหญ่ที่มาร่วมกัน กระทำสังฆกรรม ด้วยการถวายภัตตาหารหวานคาวถวายน้ำปานะสนับสนุนให้พระสงฆ์ ได้มีกำลังกำลังกายและก็มาให้กำลังใจต่อพระสงฆ์โดยทั่วกันก็ขออานิสงส์นี้ จงให้ท่านได้รับประโยชน์สุขมีความสุขกายสบายจิตมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตจงทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ